นี่ครับวันนี้จะมาพาทัวร์สวนในบ้านครับนี่เราเป็นเล้าไก่ครับผม แม่อย่าเผลอแล้วครับ นี่เราเป็นต้นมะม่วงนะ เดินมาครับ ตามมาเลยครับ นี่ตำลึงครับแม่แม่ดูเร็วๆสิครับผม ไม่อะไรเราก็ออร์แกนิกซะเลยไม่ใส่สารนะครับ มาครับส่วนนี้ก็เป็นต้นกล้วยนะครับกล้วยตานีไผ่มีเขียวเปล่า แล้วก็มะยมครับ นี่มะยมก็มีครับมะยมตาเราปลูกนะครับ ตามมาเลยครับผมอันนี้ผู้รับเหมาเขาทิ้งเราแล้วใช่ไหมครับคุณแม่ อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะอร่อยมากเลยครับแม่ เดี๋ยวผมช่วยเคลียร์พื้นที่ให้ครับแม่แม่ทำสวนอังกฤษใช่ไหมครับแม่ ไม่ครับแม่มันต้องตายซะตายซะ ตายซะเดี๋ยวผมช่วยอีกครับ เราต้องจัดการมันให้หมดครับแม่ครับมันเรา จะ แม่มาเอาอะไรอีกอันนี้มาเลยได้ครับ เนี่ย
โอเคบาย